สวัสดีครับตอนเช้าวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการตัดยางรองซี่รถจักรยานยนต์นะฮะตัดยางรองซี่รถจักรยานยนต์อันนี้คือผม ตัดเรียบร้อยแล้วนะตัดไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เส้นนะก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะตัดครั้งหนึ่งก็จะใช้ได้ประมาณเดือนถึงเดือนกว่านะฮะบางเดือนก็ไม่ถึงเดือนนะสามสิบ เส้น สี่สิบ เส้นเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดให้ดูนะตัดให้ดูพอคร่าวๆนะฮะเอาสักสองเส้นก็พอนะครับ วิธีการตัดนะก็ใช้ ใช้กรรไกรกรรไกรเหล็กนะฮะที่แข็งแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีเราเจอยางยางในคุณภาพดีๆเวลาเราตัดนะครับถ้าหากกรรไกรมันอ่อนเกินไปมันก็ตัดยากต้องใช้กรรไกรเหล็กนะฮะในการตัด ใช้กรรไกรกรรไกรเหล็กในการตัด วิธีที่ผมจะพาเพื่อนๆทำนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ประหยัด ไม่ว่าจะเป็น ประหยัดค่ากาวหรือประหยัดค่าด้ายนะฮะบางคนเอาด้ายมาเย็บอันนี้ก็สามารถทำได้นะฮะสามารถทำได้ ข้อเสียของมันก็คือมันจะเปลืองด้ายถ้าหากทำหลายๆอันแล้วก็จะเสียเวลานะครับ ข้อดีก็คือมันอยู่แน่น อยู่แน่น ในส่วนของกาวนะครับในส่วนของกาว ข้อดีก็คือรวดเร็วนะฮะข้อดีคือรวดเร็วเทกาวลงไปแล้วก็ติดนะครับแล้วก็เอาทิ้งไว้ให้มันแห้ง ข้อเสียก็คือเปลืองกาวถ้าหากทำหลายๆอันแต่วิธีนี้ วิธีนี้ จะไม่เปลืองกาวและไม่เปลืองด้ายนะครับ ไม่เปลืองกาวและไม่เปลืองด้าย ไม่มีกาวและไม่มีด้ายก็สามารถทำได้นะฮะเส้นที่สองผมกำลังตัดนะครับ วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อน หลังจากที่ฝนตกมา สองสาม วันนะฮะตกใส่ข้าว สองสาม วันแล้ว วันนี้แดดออกพุ่งจัดเลย หลังจากที่ตัดเสร็จก็เอายางในเนี่ยมาวัดดูนะฮะวัดขนาดดูว่ามัน อพอดีไหมนะ เวลาเราวัดขนาดนะครับเนี่ยฮะ ต้องเอาแบบนี้นะครับระยะห่างอย่าให้ยางในมันยาวเกินไปนะเอาพอเผื่อเผื่อเวลามันยืดด้วยนะครับถ้าเราตัด ตัดจนแบบว่าขอบ เอ่อขอบขอบยางที่เราตัดนะสองตัวมันมาชนกันเลยหรือมันเลยไปเยอะเกินเนี่ย มันจะทำให้มันหลวมนะเพราะฉะนั้นต้องเว้นระยะด้วยนิดนึงนะครับเอาประมาณนิ้วหนึ่งก็ก็พอนะครับเผื่อเวลาเราใส่เข้าไปมันจะยืดด้วยนะมันจะได้แน่นๆนะเวลาใส่เข้าไปหลังจากนั้นก็จะมาตัดนะครับเนี่ยฮะ ตัด เพื่อที่จะทำการล็อก ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่ามันใส่ยังไงนะเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดึงล็อกกันพอดีเลยอ่ามันจะดึงล็อกกันพอดีเลย เนี่ยฮะวิธีการใส่ มันจะมีรูอยู่นะครับ รูที่เรา ตัดไปเมื่อกี้นะฮะมีรูอยู่ดึงเข้าไปเลยนะ ดึงเข้าไปปั๊บ เนี่ยสวยงามนะครับ สวยงามมาฮะ เพียงแค่นี้นะครับวิธีการทำง่ายๆนะง่ายๆอ่าง่ายๆ ไม่เสียค่ากาวแล้วก็ไม่เสียค่าด้ายด้วยนะครับ ทำรวดเร็วด้วย ถ้าทำคล่องๆเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ เดี๋ยวจะใส่วงล้อให้ดูเลยนะเดี๋ยวใส่วงล้อให้ดูเลย เนี่ย รถลูกค้ามาทุกคันนะครับอ่าผมจะทำไว้รอเลยถ้าคันไหนไม่มีผมใส่ให้นะครับใส่ฟรีนะฮะไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ แถมให้เลยนะใส่ฟรี ตัดไว้รอเลย สามสิบสี่สิบเส้นนะครับใช้ได้เป็นเดือนสองเดือน ถ้า เดือนไหนพีคๆหน่อยนะครับก็ได้ประมาณ สิบกว่าวันถึงยี่สิบกว่าวันเนี่ยก็หมดแล้วนะถ้าช่วงพีคๆหน่อย เส้นนี้นะเส้นที่สองก็เหมือนกันนะครับทุกๆเส้นผมจะทำแบบนี้นะเนี่ยฮะ มันจะมี ช่องที่เว้นระยะด้วยนะฮะ ถ้ามันยาวเกินต้องตัดออกนะเวลาเราประกอบใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ ไม่หย่อนยานนะมันจะได้ตึงๆและก็แน่น เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะใกล้ๆเลยนะฮะบีบเข้าไปนะครับบีบ เอาตามเอาตามที่ผม จะทำให้ดูเลยนะฮะ ตัดเข้าไป ชึบ หลังจากนั้นก็มาตัด ตัวใส่จุบลมนะฮะตัวใส่จุบลม ซืบ ตัดสามครั้งแค่นั้นนะครับใช้งานได้เลย ตัวสุดท้ายนะครับก็พลิกกลับมาอีกอตัดอีกหนึ่งทางเนี้ย ซืบให้มันเป็นแบบนี้ หวังว่าคงไม่งงนะครับมันมันไม่น่ามีอะไรงงหรอก เดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกเส้นหนึ่ง บีบเข้าไปแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่เราตัด วิธีนี้นะฮะวิธีนี้ รวดเร็วแล้วก็ประหยัดด้วย ถ้ามันใหญ่เกินเราก็ตัดออกนะใหญ่เกินแล้วก็ตัด เนี่ยตัดให้มันแหลมก็ได้เราจะได้สอดใส่รูง่ายๆนะครับหลังจากที่ตัดเสร็จเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะใส่ให้ดูเลยวิธีการใส่ เราก็ดึงมาปั๊บเอาตีนนะตีนจับไว้ ช่วยจับนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุด หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็จัดให้มันเข้ารูปเข้าท่าดีๆ นะฮะเลื่อนหาตำแหน่งนะ ถ้ารูมันไม่ตรงนะครับ ก็ให้เลื่อนหาเอานะ เลื่อนหาเอาเลย เนี่ยทำแบบนี้แหละ ถ้ารูไม่ตรง แป๊บเดียวนะ ใส่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการสำหรับการตัด ยางรองยางในนะของรถจักรยานยนต์ เรามาแชร์ประสบการณ์ให้กันนะฮะ เผื่อใครยังไม่รู้ ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครดูแล้วก็ไม่เป็นไรผ่านไปนะ หรือถ้ามีทริคดีๆกว่านี้นะครับ ท่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ คอมเมนต์ให้ความรู้ได้เลย ยินดีเป็นอย่างมากนะครับ